ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ปีใหม่ไปไหนมาคะ
ฮ่องกงไงคะ
ไปคริสต์มาสไปฮ่องกงมาครับ แล้วก็เขาดาวน์กลับที่บ้านด้วยกันนะครับ
อา ค่ะ
เป็น white party ฮะ
อืม เป็นไงบ้าง ช่วงนี้แบบเป่าเปาเดินสายบ่อยมาก
เดินสายไปไหน
พาเป่าเปาไปเที่ยวบ่อยมาก
ไปคือเป่าเปา
อ่ะ
หลายประเทศ
round the
เออ
มาก
world
เออ
ใช่ใช่ไปไปหลายที่ จริง ๆ คือใจพ่อแม่ก็อยากเที่ยวด้วยแหละ
เออ
นะแล้วก็ห่างกับลูกไม่ได้
อา
ก็เลยเอาลูกไปด้วยกันครับ
เราเป็นห่วงไหมคะ เพราะว่าแบบ เออ น้องขึ้นเครื่องบ่อย จะแบบยังไงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
แต่บี้กับกิฟกลับคิดว่าอยากจะฝึกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือทั้งลำเนี่ยเด็กร้องหมดเลยนะ แต่นั่งแบบ เต้นเล่นอยู่คนเดียวก็รู้สึกว่าเออดี เป็นอะไรที่เขาคงชินแล้วเขาคงชินกับการขึ้นเครื่อง
อืม
บินบินไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีเป็นเป็นข้อดีครับ
อืม
แล้วก็ให้เขาไปเจออะไรต่างๆ นานาที่แบบในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเด็กเขาก็คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อา
แต่ในลึกๆคิดว่าเขาก็คงมี memory ที่เห็นจากเห็นอะไรที่แตกต่างจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ จริง ๆ มันมี drama บ้างไหมคะพี่ ว่าแบบว่า เออ แบบเลี้ยงลูกแบบแปลก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่ง
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
แปลกๆใช่ไหม
แบบพาไปเที่ยวบ่อย ขึ้นเครื่องบ่อย มันอาจจะอันตรายต่อลูก
เหรอบ้าหลายหลายคนเขาก็พาไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยเราไปต่างประเทศเราก็เจอ
อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
อืม
คนไทยที่พาลูกไปเที่ยว
อืม
ก็ยังคุยกันอยู่โอ้เก่งนะเอามาแบบเอาลูกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แปลกนะผมรู้สึกอืม
อืม อืมแสดงว่า drama อะไรมันไม่ได้มาถึงตัวเราสักเท่าไร
ไม่ไม่ไม่ทราบครับ
อืม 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 กลายเป็นขวัญใจด้วย หลาย ๆ คนก็พูดถึงน้องเปา ๆ อย่างเงี้ย แบบว่าความน่ารัก อะไรอย่างงี้เนาะ แบบ
ดีใจดีใจมากเลยนะ ที่เวลาไปไหนแบบมีแต่คนเอ็นดูเขาอะ
เออ
ดีใจตอนนี้แบบ รู้สึกว่าตัวเองเป็นพ่อที่เฮ้ยขอบคุณที่รักลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเรียกว่าตอนนี้พ่อกับแม่กระแสตกไปแล้ว
คือ ใช่
อืม
ไม่อยากถ่ายรูปกับบี้เลยอยากถ่ายรูปกับเปาเปา
อา
อ๋อดีครับขอบคุณครับอะไรเงี้ย
เออ
ก็มันก็มีแบบนี้คนก็แบบเจอเป่าเปาทุกที่แบบกรี๊ดหนักมากก็มีแบบ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะเจอเป่าเปาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วแบบเออเด็กหกเดือนเนี้ยมันทำให้คนรักขนาดนี้ก็ดี
อ่ะแล้วป้าเปาทำหน้ายังไงเวลาคนเจอ
ฮะฮะ
เราต้องระวังไงบ้างอะบี้เพราะคนรักลูกเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเวลามาขอโดนตัวอะไรเงี้ยต้องความสะเอออย่างเงี้ยเชื้อโรคอะไรอย่าง
เวลามาเดินห้างมาอะไรอย่างเงี้ยออกบ้างนอก
ที่คนเยอะ
เงี้ย
คือเราก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเนาะเราก็ได้แต่บอกว่าเอออย่าแบบโดนแก้มน้อง อย่าโดนปากน้องอะไรอย่างเงี้ยคือเราให้จับจับมือนิดๆหน่อยๆได้ แต่บางคนมันมีอยากหอม
เออ
เอออยากหอมอย่างเงี้ยเราก็ตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตแบบไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยหอมพ่อดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเขาโอเคไหมพอเราไปบอกเขาอย่างนี้
เขาเขาก็โอเคนะเขาจะหอมพ่อแต่ผมไม่ให้หอมนะครับ
อืมเพราะแม่ยืนอยู่
<laughs> ใช่เขาโอเค ไม่ค่อยมีใครแบบเขาก็เข้าใจ คือส่วนมากมีแต่คนเข้าใจนะว่า
อืม
แบบเหมือนบางทีคนมากับลูกด้วย ลูกอย่าไปโดน อย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะอะไรเขาเขารู้เขารู้ คือมันไม่ได้อะไรหรอกแค่เด็กนี่มันป่วยง่าย บางทีเราไม่รู้ว่า แบบมันมีเชื้อโรคอะไรบ้างเนาะเราก็ไม่รู้
คือพี่เดิน
มีคนแรกมีความสุขขนาดนี้คนสองตามมาเลยไหม
ที่บี้ไป ที่
อ๋อมีนะ
ไปเล่นกับ
ไม่รู้อะ
อืม
ยังไม่รู้จริง ๆ
ณตอนนี้เราอยากมีหรือยัง
ลูกแอนอลิชา
ใจตอนนี้อยากมีเลยแต่อยากจะให้เป่าเปาเขาโตขึ้นหน่อย
อืม
ให้สักสองขวบสามขวบค่อยมี
อืม
เรียกว่าเริ่มวางแผนไว้แล้ว
อืม
ไม่ได้วาง ไม่ได้วางแผนครับ แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ครับ
เออเราคุยกับกิฟบ้างไหมว่าเออกิฟพร้อม
ว่าตอนนั้น อารมณ์เป็นยังไงคะ
ไม่คือใจผมคือผมจะไปทำงานที่ต่างต่างประเทศอะแล้วผมไม่อยากทิ้งให้เขาอุ้มท้องอยู่คนเดียว
ไหม อืม
อันนี้คือหลัก คือถ้าสมมติว่าโอเคไปเมืองนอกทุกอย่างดีมาก success ก็จะเอาเขาไปที่นู่น คือ plan มันจะเปลี่ยน
อืม
plan มันจะเปลี่ยนไป plan มันจะเปลี่ยนไปเลย ก็เลยยังไม่ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ตอนนี้ แต่อยากมีไหมอยากมี เพราะว่าคนเลี้ยงให้เยอะมาก
แล้วกำหนดเดินทางของเราคือเมื่อไหร่
ใช่ คือตอนนี้ประมาณมีนาละ
ชาติด้วย
เออ
ใช่ไหมครับ
อันนี้คือไปอืม
ยังทำคลอดยังไม่เสร็จเลย
อะไรนะครับ
เลื่อนไปหรือยังไง
เลื่อนไปนิดหน่อยครับ เพราะว่าเขาก็มีเรื่องอื่นที่กำลังถ่ายอยู่ แล้วก็ late ลงแค่นี้
อืมอันนี้คือไปจีนไป
เป็นจีนครับ
อืมไป
เป็นจีน
ระยะเวลานานเท่าไหร่
คือตอนนี้เขาบอกมาประมาณสามเดือน
อืม
นะครับ แล้วก็ยังไม่ชัวร์เอาไว้ชัวร์แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึง
อันนี้ไป
อืม
โปรเจกต์อะไรยังไงบอกได้ยัง
เอออย่างอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเร็วๆนี้
อืม
จริงจริงจริงบี้การไปจีนมันมีผลมาตอนที่เรามีลูกแล้วเราไปดังที่จีนอ่ะเขามองถึงเรื่องตรงนี้ป่ะ
ทีเดียวครับ เท่าที่คุยมันไม่มีเพราะว่าไมค์ก็ดังที่นู่น
เออ
ฮะถ้าไมค์ดังที่นู่นก็เออก็น่าจะไม่มีปัญหา
เออต้องมีลูกก่อน
โอเค
มีลูกก่อน
อันนี้อันนี้พาดพิงป่ะไม่ไม่เนาะเพราะว่า คนจีนเขาเข้าใจ
อ่า
นะ ถ้าไม่ได้ตัดออกนะ
เออ
<laughs> ก็โอเค คือแบบเอาจริงเราอยู่บริษัทเดียวกัน
อืมอ๋อเป็นเหมือนเอเจนซี่ของที่นู่น
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วงี้เขาให้แล้วที่นู่นเขารู้จักลูกเรามาเปล่าเปา
อันนี้ไม่ได้เข้าไปดูเลย แต่ว่า
ใช่
ไปฮ่องกง ก็เป่าเปานางมีแฟนคลับที่ฮ่องกงด้วย
เอาเหรอ
ใช่ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยเป่าเปานะเป่าเปานะเฮ้ยแล้วก็ก็ถามเขาว่ารู้จักเหรออะไร
อืม
อืม
เขารู้ I know I know your son so cute ใช่เหรอ ลูกสาวนะ
เออ
คุณรู้จริงหรือเปล่าอะไรคือเขาว่ามีมี <laughs> คือมันหัวล้านเนาะ
ถ้ามีความปลูกผม
เดี๋ยวผมก็ขึ้น
ไม่จริงนางน่ารักเพราะนางไม่มีผม
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อ่าอ่า